นี่ครับ ตัวกบที่เรามายิงเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ยิงแล้วไม่ได้ตัวนะครับ นี่มาวันนี้มาเจอตัวมันขึ้นนะครับ อืดเลยนะครับ นี่ครับ ยิงโดนสีข้างนะครับ นี่ใต้ซอกขาหน้ามานิดเดียวนะครับ ทะลุออกตรงหลังนะครับ ไม่ตายนะครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมายนะครับ หมายที่เรามายิงเมื่อวานนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมลงที่ว่ายิงกบไปสี่นัดสองตัวนะครับ ไม่ได้สักตัวนะครับ นี่วันนี้ผมมาเจอตัวมันแล้วนะครับ ตายคาที่นะครับ แต่ว่าตายอยู่ในน้ำนะครับ แล้วผมก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู นี่ครับ เมื่อวานที่ผมนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ ใต้ต้นลำไยต้นนู้นนะครับ แล้วก็ยิงมานี่นะครับ สี่นัด นี่ยิงมาตรงนี้สี่นัด แล้วเมื่อตอนเที่ยงครับ ผมมาดูนะครับ ตายครับ ฟูตรงนี้ครับ นี่ตายอยู่ตรงนี้ กบก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนะ ตายหนึ่งตัวนะครับ ยิงโดนประมาณท้องนะครับ นี่ครับ นี่ผมพาไปดูตัวกบ เอาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ เอาขึ้นมาจนแมงวันเข้ามาตอมนะครับ นี่ ดูครับ นี่เลยตัวใหญ่เลยนะครับ กบเน่าแล้วนะครับ เอาขึ้นมาได้นานนะครับ เนี่ยครับ เน่าเลยนะครับ หมายที่ผมมายิงก็จะประมาณนี้ นี่ ทั้งสระนี่มีอยู่ประมาณสองตัวนะครับ ที่ผมไล่ลงแล้วก็มายิงนะครับ คลิปที่ลงเมื่อวานนะครับ มีอยู่แค่นั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหมายหนึ่งนะครับ เป็นสระอยู่ข้างๆกันนะครับ เดี๋ยวมาดูหมายก่อนนะครับ ถ้ามีก็จะใช้ปืนมายิงพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูครับ นี่ทางเข้าอีกหมายหนึ่งของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ก็นี่ดูสระ สระก็จะมีพวกสาหร่ายเขียวๆ เวลากบมันลงมันมองยาก แต่ถ้าเป็นยิงผ่านกล้องอะมันจะมองง่ายนะครับ ก็มีพี่คนหนึ่งบอกให้ผมยิงศูนย์เปิดนะครับ ซึ่งศูนย์เปิดผมไม่แม่นนะครับ ระยะนี้ศูนย์เปิดไม่ได้ตัวแน่นอนครับ นี่ผมนั่งอยู่ตรงนู้น นั่งตรงนู้นยิงมาอยู่ประมาณ นี่ประมาณนี้ ระยะไม่ไกลมากประมาณ 15 เมตร 15 เมตร ศูนย์เปิดก็ได้นะครับ ก็ได้ แต่ว่ากบมันตัวเล็ก ต้องยิงเข้าจุดโฟกัสก็คือกลุ่มเหรียญบาทนะครับ ถึงจะได้ตัวนะครับ นี่ครับ ขนาดยิงผ่านกล้องนะครับ ยังไม่อยู่นะครับ ตรงนี้ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกสระหนึ่ง สระนี้น่าจะมีนะครับ อีกสระหนึ่ง นี่ครับ อีกหมายหนึ่งของเรานะครับ นะครับ นกกระปูดนะครับ นี่อีกหมายหนึ่ง อีกหมายหนึ่งที่ผมว่าจะพามาดูนะครับ นี่ครับ นี่ต้องมาสระแบบนี้นะครับ สระ หมายนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าต้องมาไล่มันลงก่อนนะครับ ว่ามีกบไหมนะครับ นี่หมายนี้ก็ถือว่าโอเค เด็ด เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าเลยนะครับ คลิปหน้า แต่ก็สู้หมายนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ หมายนี้ หมายนี้มีสองตัว ผมยิงไปแล้ว ตายไปแล้วตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ นี่ครับ ยิงตายแล้วตัวหนึ่งไม่ได้ด้วย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามายิง คลิปนี้จะแค่พามาดูกบนะครับ ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามกันมานะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็จะ 5,000 คนแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป แต่ว่าช่วงนี้ก็จะขยันลงหน่อยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆ ก็ใครมีอะไรอยากปรึกษานะครับ ก็สอบถามกันมาได้นะครับ ปรึกษามาได้ เรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนหรือว่าอะไรนะครับ ปรึกษามาได้ หรือคนที่ไม่มีกระสุนก็ปรึกษาผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้นะครับ ต้นที่ผมยิงคือต้นนี้ ไม่ไกลมาก นี่ครับ ก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ไปนะครับ นี่ หมายก็จะประมาณนี้ เป็นหมายสระนะครับ หมายสระ ก็โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ